สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมามื้อนี้ยายหลานสิพามาพับดอกบัวกันจ้ะพี่น้องค่ะ พับดอกบัวใส่แจกันค่ะสวยๆเลยเด้อจ้ะเด้อนะคะ ถ้าบอกว่าเอาออกบ่มันก็ได้เอาออกคือกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ พับดอกบัวสวยๆค่ะพี่น้องค่ะ อันใดที่เฮาเบิ่งแล้วมันบ่สวยบ่งามเฮาก็เอาออกเด้อจ้ะเด้อนะคะนี่นะคะจะมาแบบนี้เนาะเฮาก็มาพับเอาจ้ะพี่น้องค่ะมัก พับลายใดก็ได้จ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายหลานน่ะเฮ็ดลายง่ายๆเนาะค่ะเนาะ พับลงสามอ่าพับลงสองข้างนะคะพับกลางก่อนจ้ะพี่น้องค่ะพับกลางก่อนแล้วก็พับลงข้างข้างสองข้างเด้อค่ะเด้อนะคะเฮ็ดให้มันเป็นเฉียงๆจ้ะพี่น้องค่ะแล้วมันก็จะงามเด้อ นี่ค่ะพับลงกลางๆสิค่ะ แล้วก็ลงข้างมันจะ มันจะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวมันก็จะสวยงามเด้อค่ะเด้อนะคะ เราเอาแบบ เอ่อเอาแบบธรรมชาติธรรมชาติล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ดอกบัวมาแต่ไสกับดอกบัวก็ซื้อมาละค่ะ ยายหลานบ่ได้ปลูกเด้อค่ะเด้อนะคะ บ่มีสาปลูกหรอกค่ะสาพึ่งจะขุดวางใดๆหนึ่งเดี๋ยวยายหลานสิไปหาอันบัวตูมบัวบานบัวหลวงนี่ล่ะค่ะมาลงนะคะพี่น้องค่ะ บ่รู้ว่าสิไปเอาพันธุ์ไสเด้อ นี่ล่ะค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะนะคะเฮ็ด แบบธรรมดาบ้านๆเฮาค่ะพี่น้อง เอาความสวยงามนะคะ ใส่แจกันจ้ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดอ่า perfect ปานใดเนาะค่ะเนาะบ่ได้เฮ็ดงามเกินขนาดเนาะเอาแค่ฝีมือเฮาเฮ็ดได้จ้ะพี่น้องนะคะฝีมือเฮาได้ส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้นล่ะค่ะพี่น้อง นี่นะคะหนึ่งดอกแรกเด้อจ้ะเด้อนะคะอันบ่ค่อยอยู่ปานใด ดอกที่สองค่ะพี่น้อง ดอกที่สองเริ่มเฮ็ดแล้วเด้อ ซื้อมาเฮ็ดเอาจ้ะพี่น้องค่ะซื้อมาพับเอาอยากได้ อ่าลายใดก็พับเอาจ้ะพี่น้อง อยากได้เฮ็ดสามเหลี่ยมก็เฮ็ดได้ค่ะพี่น้อง ยายหลานก็จะเฮ็ดแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะเฮ็ดแบบง่ายๆธรรมดาของบ้านเฮาธรรมชาตินี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าบอกว่าบ่พับไหว้พระได้บ่บ่บ่พับก็ไหว้พระได้คือกันจ้ะพี่น้องค่ะ เป็นหยังคือมักสีนี้เนาะค่ะเนาะยายหลานกับสีม่วงมันก็ก็โอเคเด้อค่ะพี่น้องค่ะสีขาวก็ได้สีม่วงก็ได้เบิดจ้ะพี่น้องค่ะขอแต่ว่านะคะเฮามีดอกไม้ไหว้พระมื้อนี้ก็เป็นวันพระพร้อมเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง วันนี้วันพระนะคะก็เลยเฮ็ดให้มันสีสวยๆงามจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ดอกอื่นได้บ่ดอกอื่นก็ได้คือกันล่ะค่ะใส่แจกันไหว้พระเนาะค่ะเนาะดอกว่าถ้าขอให้เป็นนะคะสีขาวสีสวยๆอย่างเงี้ยนะคะ ดอกที่สองได้แล้วค่ะพี่น้อง ต่อไปเป็นดอกที่สามเด้อพี่น้องเด้อ บ่เฮ็ดยากหรอกค่ะพี่น้องคะ ทำง่ายๆนะคะเอา เอาง่ายๆเลยค่ะพี่น้อง เอายาลานนะคะพับลงเนี่ยค่ะนี่พับลงให้มันเป็นพับครึ่งนะจ๊ะครึ่งใบนะคะเนาะพับครึ่งใบแล้วก็พับซ้ายพับขวานะคะลงมันก็จะเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะคะพี่น้องนี่ จะเป็นเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สลับกันนะคะสลับใบนอกนะคะพี่น้องใบนอกค่ะไปเอาใบในก่อนมันก็บ่ได้เด้ ต้องเอาใบนอกก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะคะทุกอย่างต้องมีต้องเอาอันนอกเนาะค่ะเนาะ สำหรับพับดอกไม้เด้อ นี่จ้ะนี่พับนอกนะคะ พับครึ่งพับทับ ซ้ายทับขวาอย่างสี่ค่ะพี่น้องค่ะนี่นะก็จะได้แบบนี้ค่ะ กะบ่เฮ็ดง่ายดอกเด้อพี่น้องเด้อนะคะเฮ็ดง่ายๆนะคะบางคนนะคะผู้คนที่เอ่อเพิ่นอยู่กับดอกไม้มาตั้งแต่เกิดเนาะพี่น้องเพิ่นเพิ่นก็สิจับปั๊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 บบัดเดียวแล้วเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นเหลียวเบิ่งซื่อๆเพิ่นก็เฮ็ดเป็นจ้ะพี่น้อง <laughs> อันนี้สำหรับผู้เพิ่นอยู่กับดอกไม้มาก่อนจ้ะพี่น้องค่ะนะคะสำหรับ อ่าเฮาก็เรียนเอาจ้ะพี่น้องค่ะนะคะเฮาอยากได้หยังเฮาก็เรียนเอาเพราะว่าเฮาบ่ได้เกิดมากับอ่า กับอ่าหมู่เอ่อดอกไม้แบบดอกไม้แบบนี้เนาะค่ะเนาะเฮาก็เรียนไปได้ทุกด้านล่ะค่ะพี่น้องค่ะ คนเฮาเกิดมานะคะบ่ต้องไปว่าโอ้อันนั้นบ่เอาดอกอันนี้บ่เอาดอกบ่ต้องไปเว้าเด้อพี่น้องเด้อนะคะเอาแบบโอ้ยอันนั้นคือเป็นตาเฮ็ดง่ายแท้เนาะอันนี้คือเป็นตาเฮ็ดง่ายแท้เนาะเดี๋ยวเฮาก็เฮ็ดเฮ็ดเป็นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ยายหลานก็พามาพับดอกบัวนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะนะคะเฮ็ดให้ อ่า ถ้าบอกว่าเฮ็ดให้เบิ่งบ่มันก็บ่เชิงล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพียงแต่ว่าของยายหลานก็เฮ็ดเอ่อ ก่อนหน้านะคะพี่น้องยายหลานก็เฮ็ดเอ่อ ใบเตยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดเป็นดอกไม้บูชาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอันนี้เฮาก็อยากได้แบบ เอาดอกอื่นมานำนะคะพี่น้องค่ะให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ให้พี่ให้น้องได้เห็นได้ชมนำกันนะจ๊ะพี่น้องนะคะว่าดอกอิหยังแหน่มันสามารถไหว้พระได้นะคะพี่น้องค่ะทุกคนก็อันนี้มันเป็น นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะดอกไม้ที่ยายหลานอ่าเฮ็ดแล้วนะจ๊ะเนาะพับเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเด้อนี่ค่ะสวยๆนะคะ ดอกไม้ นะคะงามๆนะคะเดี๋ยวยายหลานสิเอาขึ้นหิ้งเลยจ้ะเด้อใส่แจกันนะคะสวยๆยังอีกกำหนึ่งอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวยายหลานสิพับต่อให้พี่ให้น้องไปชมเบิ่งกันเนาะว่ายายหลานซื้อมาเมื่อวานนี้สี่กำจ้ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ สวยๆเลยค่ะ ดอกไม้สดนะคะ พี่น้องดอกไม้สดจ้านี่จะพับต่อจ้า วิธีการพับมันก็บ่ได้ยากยากหยังดอกค่ะพี่น้อง ไปใต้นะคะเฮาบ่เอาก็เอาออกเด้อค่ะ อันนี้บัวนี่สามารถส่วนมากส่วนใหญ่นะคะ จะเอาไปเฮ็ดอ่าในสปานะคะนะโชว์ความสวยงามเด้อพี่น้องเด้อนะคะ สปาเพิ่นจะใส่อันนี้ละจะใส่บัวนะคะเนาะบัวขาวบัวหลวงบัวบัวสีม่วงนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะสีม่วงก็จะสวยนะคะ ถ้าเป็นใบสดๆนะคะเราก็จะเอาไปทำประโยชน์โอ้ยหลายอย่างจ้ะพี่น้องค่ะสำหรับคำว่าบัวนี่นะคะพับแบบนี้จ้ะพี่น้องค่ะสวยๆเลยเด้อจ้า ยายหลานซื้ออ่าส่วนมากนะคะยายหลานก็จะ มาพับเองค่ะพี่น้องค่ะ ใบอ่ะใบที่ตรงนี้มันก็จะเริ่มเหี่ยวแล้วนะคะพี่น้องค่ะเริ่มเหี่ยวแล้วก็นี่แหละค่ะก็คือพับลงนี่แหละค่ะนะคะนี่ นะคะก็จะได้แบบนี้จ้า ถ้าบอกว่าเป็นหยังคือเอาอันแนวจังซี่อู้ง่ายๆนึงเนาะค่ะเนาะส่วนมากนะคนคนเอ่อบางบางคนนะเพิ่นก็สิบอกว่าอู้มันคือเฮ็ดจั่งใดคือเฮ็ดเป็นเนาะส่วนมากนะ ก็บางคนเพิ่นก็อยากเรียนเนาะค่ะอยากเห็นอยากเบิ่งว่าวิธีการพับมันเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บางคนเพิ่นก็โอ้ยแค่นี้จั่งซี้ก็มาให้คนเบิ่งจั่งซี้ค่ะก็มีเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ามันก็แล้วแต่คนเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วแต่คนมักแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนอยากแสวงนะพี่น้องค่ะ ถ้าบอกว่าโอ้ภาษาแต่ว่าเฮ็ดก็เฮ็ดบ่เป็นแต่ว่าภาษาเด้อค่ะพี่น้องค่ะส่วนใหญ่เนาะค่ะเฮ็ดบ่เป็นภาษาโอ้ยเนาะลองเบิ่งจ้ะพี่น้องผู้ใดที่ แต่ว่า ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นก็เฮ็ดเป็นอีหลีเด้อค่ะคำว่าภาษาของเพิ่นก็ได้เนาะแต่ว่ายายหลานบ่ภาษาดอกค่ะพวกนี้มีแต่เรียนมาหมดทั้งนั้นนะคะพี่น้องค่ะ เฮาว่างๆเฮาก็ไปเรียนเอานะคะไปหาเรียนเอาแนวใดที่เฮาอยาก คิดว่ามันสวยมันงามแนวใดที่เฮาคิดว่ามันสิดีต่อไปนะคะเฮาก็ไปหาเรียนเอาจ้ะพี่น้องค่ะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การเอ่อ อยู่ที่ตนเองล่ะค่ะแสวงหาความรู้นะคะพี่น้องค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือความรู้หมดนะจ๊ะพี่น้อง บ่มีบ่มีคำว่าโดยบังเอิญจ้ะพี่น้องค่ะ ไม่มีอะไรที่คำว่าบังเอิญนะคะ นี่แหละค่ะพับลงอย่างสีไหมคะ พับครึ่งนะคะพับครึ่งแล้วก็เอ่อตวัดไปข้างซ้ายแล้วก็ตวัดไปข้างขวานะคะพี่น้องค่ะ นี่พี่น้องบางคนอาจจะบ่เห็นเนาะอันนี้คือใบที่มันเสียแล้วเนาะมันเริ่มจะนะคะมันเริ่มจะ เอากะโอ้อันนี้มัน อันนี้มันสลับกันนะคะพี่น้อง มันแซงมามันสลับกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ยายหลานบ่ได้บ่ได้เฮ็ดงามเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ยายหลานไม่ได้ทำสวยมากนะคะ เอามันฉีกเพิ่นเอาเข้าไปวัดไปว่าก็เอาเนาะพี่น้อง ฉีกกับพี่น้องค่ะมันฉีกฉีกมันก็จะบ่สวยเด้อพี่น้องเด้อ บางอันก็สวยบางอันก็บ่สวยนะคะพี่น้องค่ะ นี่อันที่มันฉีกเมื่อกี้นะคะ เบิ่งทันบ่พี่น้องค่ะเบิ่งทันบ่ พับลงนะคะพับลงครึ่งนึงแล้วก็พับ ซ้ายแล้วก็พับขวานะคะพี่น้องค่ะมันก็จะได้เหลี่ยมจังซี่นะคะ เฮ็ดเป็นเหลี่ยม รูๆก็ได้เฮ็ดเป็นเหลี่ยมบ่รูก็ได้เด้อพี่น้อง นะคะนี่ค่ะทำเป็นเหลี่ยมมีรูแบบนี้ก็สวยนะคะ เฮ็ดเป็นเหลี่ยมแบบบ่มีรูก็ปิดมิดเลยก็ได้นะคะพี่น้อง ความสวยงามเฮ็ดได้เบิดค่ะพี่น้องค่ะบ่มีขีดจำกัดนะคะเนาะ จ้า ได้ไปแล้วสองดอกเลยค่ะเด้อ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ กับตาได้จ้าเด้อนะคะทำสดๆเลยค่ะ ทั้งหมดสี่กรัมนะจ๊ะยายหลานซื้อมาสี่กรัมนะคะเมื่อวาน ถ้าถ้าไปตามใบเอ่อใบกรอบหุ้มของมันนะคะเนาะถ้าไปตามใบกรอบหุ้มมันก็จะเฮ็ดได้ได้เร็วนะคะพี่น้องค่ะเฮ็ดได้เร็วเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดจะได้เฮ็ดได้สวยงามนำนะคะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องค่ะ บางอันก็จะสวยสวย บางอันก็บ่ค่อยงามปานใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องด้วยนะคะ บ่ได้ไปเฮ็ดแข่งขันผู้ใดดอกค่ะพี่น้องค่ะ เอาความถนัดเฮาล่ะเป็นหลัก นี่ค่ะพี่น้องเสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะใกล้จะเสร็จแล้วแต่เฮาบ่อยากให้เห็นอ่าอันนั้นข้างในเฮาเอาซ้ำนี้ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะแต่เฮาบ่อยากเห็นเกสรแบบนี้เนาะ นี่ค่ะเอาเอาซ้ำนี้ก็ได้จ้ะแต่มันก็จะบ่ค่อยสวยปานใดเนาะถ้าบ่เห็นเกสรข้างในเนาะ เอาเห็ดเราก็ต้องให้เห็นเกสรข้างในด้วยจ้ะเด้อมันจะงาม บ่ว่าสิเป็นการพับผ้าหรือว่าสิเป็นการพับดอกไม้จ้ะพี่น้องค่ะ ล้วนแต่ล้วนล้วนแต่การแสวงหาการที่อยากรู้อยากเห็นอยากเรียนรู้ทั้งนั้นแหละค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องได้แล้วค่ะสวยค่ะ ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวยไหมคะ นี่ค่ะ ทำเองกับมือค่ะพี่น้อง